สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำน้ำยำอร่อยๆสูตรนี้เข้มข้นจัดจ้านมากเลยค่ะ เราสามารถนำไปทำยำนะคะ หรือว่าเมนูต่างๆได้เลยนะคะ
หรือคะ
ว่าจะนำไปจิ้มกับเมี่ยงปลาเผาก็เข้ากันสุดๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและขั้นตอนในการทำได้เลยค่ะ ในขั้นตอนแรกเราก็มาทำส่วนของน้ำตาลเคี่ยวกันก่อนเลยค่ะ น้ำตาลปี๊บหรือว่าน้ำตาลมะพร้าวก็ได้นะคะ ประมาณ100กรัมค่ะ น้ำเปล่า150 ml นะคะ จากนั้นเคี่ยวด้วยไฟอ่อนไปเรื่อยๆจนน้ำตาลละลายเริ่มข้นเป็นอันใช้ได้นะคะ จากนั้นปิดไฟพักไว้ให้เย็นค่ะ จากนั้นนำพริกมาปั่นนะคะพริกจินดาแดง200กรัมค่ะ หรือว่าความเผ็ดตามชอบนะคะ กระเทียมจีนหรือว่ากระเทียมไทย80กรัมค่ะ กระเทียมดอง80กรัมเช่นกันค่ะ ถ้ามีน้ำกระเทียมดองใส่ด้วยก็ได้นะคะ รากผักชี6ต้น เกลือป่น1ช้อนโต๊ะ ผงชูรส1ช้อนโต๊ะ ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะคะ เอาตามชอบเลยค่ะ จากนั้นปั่นพอหยาบนะคะ ไม่ต้องให้ละเอียดมากค่ะ ปั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะ จากนั้นมาปรุงรสชาติกันต่อเลยค่ะ น้ำมะนาวคั้นสด1/4ถ้วยตวงหรือว่าตามชอบค่ะ น้ำตาลเคี่ยวที่เราพักไว้จนเย็นสนิทดีแล้วนะคะ ใส่ลงไปให้หมดเลยค่ะ ตามด้วยน้ำปลาอย่างดีนะคะ1/4ถ้วยตวงค่ะ จากนั้นคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะคะ ลองชิมรสชาตินะคะ เมื่อเราได้รสชาติตามต้องการแล้วนะคะ เราก็จะมาโรยผักชีนะคะ ใส่ได้ตามชอบเลยนะคะ ส่วนของใบผักชีนะคะ จากนั้นนะคะเราก็มาคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันอีกรอบนะคะ เป็นอันใช้ได้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะน้ำยำอร่อยๆสูตรนี้ทำง่ายมากๆ ลองไปทำดูนะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ